ตกมันบันเทิ
ตกมันบันเทิ ง
เย้เย้เย
ง อ้ยู่กับเราสามคนแม่ชมพู่พี่เบนแล้วก็น้องบุโกะ
ถูกต้อง
ครับ
อืม
ค่ะวันนี้มีเรื่องเมาที่แบบว่าเมาแล้วก็ต้องยิ้มตามกับคู่คู่นี้
คือเวลาเมาไปยิ้มไปเพราะอะไรคู่นี้เป็นคู่เราจะบอกเป็นคู่รักไม่รู้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเคมีเข้ากันเข้ากัน
อืม เข้ากัน
คือตอนแรกอ่ะมันก็มีเหยี่ยวข่าวไปเจอเอ๊ะ
อา
อืม
แอบคบแอบคุยหรือเปล่าไปเจอที่ห้างห้างหนึ่งบนรถ
อืม
ค่ะ
มารับอะไรยังไง แล้ววันก่อนเจ๊หวาหน้าหงายของเราต้องบอกว่ามือโปรมากนะ
อืม
อืม
สัมภาษณ์โบว์เมลดา
ใช่
จ้ะ
คือสัมภาษณ์วนไปวนมาวนไปวนมาเอ้าทำโบงงตอบเหมือนตอบว่าคบกันเลย
นั่นแหละ
เออ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ต้องเอามาเมากันสำหรับวันนี้สำหรับคุณอาเล็กธีรเดชเขาก็เปิดใจยอมรับนะว่าคุยกับน้องโบว์เมลดาได้สองเดือน
ครับ
เย
แล้ว
อื้
ดีใจด้วยน
ม
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้สาวโบได้ทิ้งบอมมาไว้นะ บอกว่าอเล็กเนี่ยเป็นพี่ที่น่ารัก
ครับ
คุยกันมากขึ้นนะคะ ก็มีไปกินข้าวด้วยกันบ้างปกติ แต่เวลาไปเนี่ยไม่ได้ไปสองคนนะก็ไปเป็นกลุ่มไปกันหลายคน
จ้า
ก็เรื่อยๆนะครั้งนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไร เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุข เราก็อยู่ตรงนั้นให้มันนานหน่อยอเล็กคิดยังไงสาวโบบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ในคำสัมภาษณ์วันนั้นนะ
ค่ะ
อืม ๆ
สาวโบเล่นมุกนี้เลยนะเอะอะก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ค่ะ
เออเล่นแบบเป็นคนบ้าไปเลยให้ไปถามกับอเล็กเอาเองอะค่ะอืม
เออ อืม
นี่ล่าสุดเลยวันนี้สดๆร้อนๆนะฮะ คุณอาเล็กเขาออกงานอีเวนต์แล้วจ้ะ ทีมตกมันบันเทิงเนี่ยก็ไม่พลาดส่งเจ๊หวาหวานะฮะ นักข่าวสุดฮอตของเราเนี่ยบึ่งรถไปหาอาเล็กเลย
ค่ะ
เพื่อล้วงความลับคำตอบจากอาเล็กมาเอ่อหลังจบงานเนี่ยอาเล็กให้สัมภาษณ์ทั้งเขินม้วนแล้วก็หูแดงแต่ว่าก็ตอบชัดเจนนะฮะ
อืม
คุยกับโบมาสองเดือนแล้ว
อืม
นักข่าวเรานี่กรี๊ดเลยกรี๊ดลั่นเลยนะจ๊ะ
กรี๊ดนะ กรี๊ดลั่นห้อง
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเขาเชียร์คู่นี้กันไง แล้วก็ดูไลฟ์สดที่อาเล็กให้สัมภาษณ์ไปด้วยครับ
อืม
ครับ
เออ
มาคุณผู้ชมเออจะเล่าให้ฟังว่าอเล็กตอบยังไงบ้างนะฮะเริ่มต้นจากนักข่าวถามว่าเออความสัมพันธ์กับโบคือยังไงอเล็กตอบว่าจริงๆก็เพิ่งเริ่มคุยครับ
ค่ะ อืม
เริ่มจีบกันช่วงไปเล่น
เออ
เอ็ม วี ตอนนั้นก็แค่ร่วมงานกันยังไม่มีอะไรเออ
อื ม
เออ
บอกทุกคนตรงๆเนาะพี่เนาะบอกว่าเริ่มคบกันได้สองเดือนที่เรียนรู้ศึกษากันและกันกระแสข่าวที่มีชื่อผมกับน้องพวกเราเพิ่งเริ่มแต่คนดูเนี่ยนำเราไปแล้วอยากให้ใจเย็นๆนิดนึง
บอกทุกคนตรงๆ จ้ะ อืม อืม เออใจเย็นก่อน
นักข่าวถามว่าจริงๆเนี่ยเริ่มปิ๊งโบตอนไหนตอน
เออ
อืม
ไหนจ๊ะอเล็กบอกว่าถ้าเกิดถามเล็กนะเล็กเป็นคนไม่กล้าจีบใครอยู่แล้วนักข่าวเลยถามว่าอ้าวคนเนี้ยเรากล้าจีบหรออเล็กก็รีบบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเราเคยร่วมงานกันมาก่อนเหมือนเราเองก็จู่ๆรู้สึกน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม ไอประโยคเนี้ยประโยคเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปฟังสัมภาษณ์อเล็กเนี่ยอยากให้ให้จับใจดีๆเพราะว่า
นักข่าวกรี๊ดเลยนะ
ครับ
คือมันฟินตามอ่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคู่หนึ่งที่เราแอบเชียร์เขาก็เปิดตัวคบกันละอย่างคุณบอยคุณบอยคุณบอยตะหนวดอ่ะ
อืม ครับ
อ๋
อืม
อืมอืม
อ กวนเดียวกันเขาก็เปิด
กวนเดียว
เออ
ตัวคบกับสาวอะไรนะ
เฟ
เฟ
ใช
เออ่ สาวเฟ
อ่ะ มาคู่นี้ก็สองเดือนเหมือนกัน
อ่ะใช
เฮ้ยแก๊งนี้เขาเปิดตัวคบสาวมาสองเดือนเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
่
เป็น timing ดี timing ดี
อ่ะแล้วต้องแต่แต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เวลาสัมภาษณ์ดาราศิลปินก็ไม่ค่อยกักกันเรื่องของความรักแล้วล่ะ แล้ว
จริง
อืม
ด้วยอายุของอเล็กด้วยนะอเล็กก็บอกว่าเขาสามสิบสองปีแล้วอ่ะปีนี้คือเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะเวลา
ครับ
อืม
จะพูดจะคิดจะทำหรือว่าตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ต้องรอบคอบและที่สำคัญนะต้องทำให้ไม่กระทบกับตัวน้องด้วย
ครับ
ค่ะ
และตอนนี้เขาบอกว่าตัวเขาค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกแล้วก็ยังย้ำกับคำคำนี้อีกบอกว่าก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกน้องน่ารักมากโอ
อุ๊
ก็นี่
้ยกรี๊ด
ย
นี่แหละไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
อีกดอก
เดี๋ยวนี้ไม่จริง ๆ นะ บางคนบอกมันจะเหมือนสมัยก่อนต้องปิดแอบแอบซ่อนๆ ไม่
เออ
อืม
ต้องเลย แล้วยิ่งเปิดตัวแบบนี้มันเหมือนให้เกียรติฝ่ายหญิงบุโกะว่าเขาคุยกันมาแล้วแหละว่าพี่ขอพูดนะ
ครับ
เล็กขอพูดนะ
อืม
เพื่อ
อืม
อืม
จะให้เกียรติฝ่ายหญิง แล้วฝ่ายหญิงก็ตรงนั้นจะโอเค say yes ด้วย เพราะหลายครั้งเวลาถามผู้หญิงคบกันหรือเปล่าคบกันหรือเปล่า
อืม
ผู้หญิงก็จะบอกว่าไปถามผู้ชายดีกว่า
อืม
อืม
ส่วนบางทีผู้ชายก็บอกเออให้เกียรติให้ผู้หญิงเป็นคนตอบก่อน แต่รอบนี้คือชัดเจนแล้วล่ะ ว่า
อืม
เพราะเราว่า
เขาคบกัน
<chuckles>
เราว่าการเปิดอะบางทีปัจจุบันนี้พอเปิดปุ๊บยิ่งปังนะงานก็ยิ่งเข้าอีเวนต์อีเวนต์เข้ากระจายเลยนะคะ
แน่นอน อืม
ครับคือน้องอาเล็กเนี่ยเขาก็เปิดใจนะฮะว่าเออถ้าใครได้ติดตามน้องเข้ามาตลอดเนี่ยน้องก็ตลกขี้เล่นตรงๆแมนๆเออเขาเนี่ยก็เวลาใครอยู่กับเขาเนี่ยก็จะมีความสุขมากเอาเป็นว่าเวลาอาเล็กเนี่ยอยู่กับน้องเขาก็มีความสุขมากๆนะ
แล้วต้องบอกว่าอืม ค่ะ
มีความสุขจริงๆที่น้องโบให้สัมภาษณ์ล่าสุดก็ได้ดูนะเขาบอกว่าน่ารักทำงานเยอะ
ฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยน้องก็ออกงานตอนเย็นด้วย
ใช่
แต่ไม่ต้องคุยกันว่าจะตอบยังไงสิ่งที่เราเป็นทั้งคู่คิดที่จะพูด คือความรู้สึกจริงๆ จากใจบริสุทธิ์ไม่ปิดบัง
เออเออ
ถูกต้องเพราะว่าเย็นนี้ตอนประมาณห้าโมงเนี่ยโบเนี่ยนะคะจะไปงานเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
ครับ
ก็คือน่าจะได้สัมภาษณ์ช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเมาส์คำสัมภาษณ์โบกันต่อแต่ว่ามาคุยกับอเล็กต่อนะคะบอกว่าก็เรียกว่าไม่โสดแล้วได้ไหมอเล็กตอนนี้อเล็กบอกว่าอืมก็หูแดงเลยนะตอนตอบเนี่ยเขา
ค่ะ อืม เออ
อืม
บอกว่า
เออ
ก็ไม่อยากโสดแล้วครับ
อ่
อื
สถานะ
า
ม
คือตอนนี้ happy ครับอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อย่างที่รู้ว่าเวลาโบไปไหนเขาก็ไปกับคุณแม่ตลอดเวลานะเวลาไปกินข้งกินข้าวเนี่ยคุณแม่ก็ไปด้วยหรือว่าบางทีก็ขอคุณแม่บ้างนะคะเขาบอกว่าขอนิดนึงแล้วกันความรักครั้งนี้ไม่อยากให้ทุกคนรีบร้อนอยากให้ค่อยๆดูกันไปใจเย็นๆนิดนึงเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของอเล็กกันค่ะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะ
จริง ๆ เพิ่งเริ่มเองครับผมใช่
เริ่มเป็นแฟนเริ่มจีบเริ่มไง
ยังใจเย็นสิเราอะใจเย็นเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มจีบกันเพิ่งเริ่มได้แบบ
กี่เดือนแล้วครับ
เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเอง
ไปคลิกกันยังไง
คือเอาจริงเล็กอะเป็นคนที่ถ้าเกิดใครที่ดูสัมภาษณ์เล็กอะทุกคนจะรู้ว่าเล็กอะเป็นคนจู่ๆไม่ได้ไม่ได้กล้าจีบใครก่อนเนี่ยสมมติเล็กเจอพี่หวาอยู่ข้างนอกเนี่ยอุ้ยน่ารักจังเลยขอเบอร์หน่อยเนี่ยเราไม่กล้า
อ่า เอาให้เลยเคสนี้คือเราจีบเลย
ก็คือเหมือนเราได้เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนเราเองจู่ๆก็แบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออสองเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความสุขครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่มั่นใจเราเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่ณวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า
มั่นใจ
เราค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของของเราเองแล้วอะเราก็ยินดีที่จะพูดน้องน่ารักมาก
โบเขาสวยถูกใจตรงไหน
น่ารักมาก คือเราเออ เออเรา มันไม่เขินไม่ได้แล้วไหมอะฮะอะไรนะถามอะไรนะ
เขาสวยถูกใจตรงไหน
น้องเขาแบบเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนแบบตรงๆแมนๆอะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ happy อ่ะ
คือชอบผู้หญิงตลก
คือเราไม่มีสเปคเราไม่รู้ว่าเราชอบผู้หญิงไงเราแต่ว่าเรารู้ว่า โอเคเราอยู่กับเขาเราคุยกับเขาแล้วเรามีความสุขแค่นั้น
เรียกว่าตอนนี้อเล็กไม่โสดแล้ว
อะไรนะครับ
ไม่โสดแล้ว
ไม่อยากโสดแล้วครับผม โอ้ย สิ
หูแดงจริงด้วยนะเล็ก
อื ม
แต่เล็กพูดดีนะ
เออ
ไม่อยากโสด
ไม่อยากโสดแล้ว
ไม่อยากโสดแล้ว
เฮ้ยนี่เขาเสียอาการเหมือนกันนะยืนสัมภาษณ์อยู่เขาหมุนรอบตัวเลยนะ
อืม
คือบิดไปบิดซ้ายบิดขวาคือรู้เลยว่าแบบว่าโอ้เขินแน่นอน
คุณ โอ้
เขินมากเลย
แต่เล็กเวลาเขินน่ารักเนาะ
แล้วหน้าเขาเป็นแบบเหมือนหนุ่มเกาหลีอ่ะ
อืม
ใช่แล้วเมื่อกี้พูดถึงโบนะ พูดแล้วก็บอกน้องเขาน่ารักอ่ะ